ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำเดือน 6 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีเถาะ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีเถาะเดือนนี้ เคลื่อนมาถึงแนวพันธมิตร ประกอบกับได้แรงอุปถัมภ์จากดาวมงคล จึงมีพลังหนุนส่งทำให้ทิศทางดวงชะตามีแนวโน้มไปในทางบวก การงานจะเป็นใจ การค้าขายจะสมหวัง ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้ คือให้แสดงความสามารถออกมาให้เต็มที่ เพื่อจะเป็นที่ประจักษ์วางใจของผู้บังคับบัญชา ทั้งใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง เพื่อขอความสะดวกในการทำงานสำหรับเรื่องที่ติดขัด มองจังหวะให้ดีสำหรับการขยายงาน เพิ่มยอดขาย หรือขยายตลาดใหม่ๆ ซึ่งหากที่ผ่านมาคุณมีการวางแผนและเตรียมความพร้อม ก็ควรเร่งมือเปิดไฟเขียวทำทันทีในช่วงนี้ ควรตีเหล็กเมื่อไฟร้อน สำหรับด้านหน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า แม้มีทิศทางความก้าวหน้าไปด้วยดี แต่คุณก็ไม่ควรหลงลืม และหาทางตอบแทนคุณกับบุคคลที่เคยช่วยเหลือ รวมถึงยังต้องมีมิตรจิตมิตรใจที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน การเงินเดือนนี้ รายรับยังอุดมสมบูรณ์ ขอให้รักษาความขยัน จะยิ่งรับเงินมากขึ้น แต่อย่างไรเรื่องการใช้การจ่าย คุณก็ควรประหยัดไว้ก่อน พยายามลดสิ่งที่ฟุ่มเฟือยลงให้เป็นนิสัย ห้ามริเล่นการพนันเสี่ยงโชค หรือลงทุนทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ทั้งห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันทางการเงินด้วยค่ะ ภายในครอบครัว ความสัมพันธ์ดีขึ้น ดวงความรักระยะนี้มีฤกษ์งามยามดีสำหรับการมั่นหมาย การแต่งงานหรือออกเรือน ด้านสุขภาพ ระวังโรคกระเพาะ โรคลำไส้อักเสบ โรคอาหารเป็นพิษ และไม่ควรประมาทกับอุบัติเหตุ ทั้งขณะทำงานหรือเดินทางสัญจรภายนอก ด้านญาติมิตรเพื่อนฝูงเดือนนี้ดี ติดขัดอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือ ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนในด้านต่างๆ แจ่มใสดี เงินที่ลงไปจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ผิดหวัง ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีเถาะในเดือนนี้กันนะคะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 วันที่ 27 และวันที่ 31 กรกฎาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 14 และวันที่ 26 กรกฎาคม วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 กรกฎาคม วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 8 วันที่ 10 วันที่ 20 และวันที่ 22 กรกฎาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ